สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Maindom Anime ครั้งนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผม ครั้งนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องของเล่นงานสะสม My Hero Academia นะครับผมของพี่เบนซ์นะฮะซึ่งเป็นสินค้าที่เบนซ์ได้รับมาจากทางญี่ปุ่น แล้วก็มีการซื้อขายจากพ่อค้าแม่ค้าคนไทยบ้าง ในกล่องนี้ก็เป็นการรวบรวมของทั้งหมดในบ้านที่พอจะหาได้มานะครับ รวบรวมกันในนี้อ่ะฮะซึ่งพี่เบนซ์ก็ทำการกรีดกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโดยมีเจ้าตัวนี้ก็เอาออกมาแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอย่างอื่นจะมีอะไรบ้างต้องไปติดตามชมกันครับผม และสำหรับคนที่ชมจนถึงท้ายรายการนะครับ เราก็จะมีการแจกของรางวัลทั้งหมด 2 รางวัลนะครับ เป็นเข็มกลัด My Hero Academia แต่ว่าจะแจกของใครกันบ้างก็ต้องติดตาม กติกากันถึงท้ายรายการนะครับ รวมถึงรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรายการครับผมอ่ะเพื่อไม่รอช้าเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง โอ้เยอะเหมือนกันนะครับผมนะฮะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยโอ้ ชิ้นแรกนี่รู้สึกว่านะ มันเป็นการ์ดหรือเปล่าครับเรืองแสงเรืองวาวๆแต่แผ่นใหญ่เหมือนกันนะปกติเนี่ยการ์ดเขาจะเป็นแผ่นเล็กๆกัน อันนี้จะใหญ่มากนะฮะ รูปอันนี้ก็เป็นรูปบาคุโกกับคิริชิมะใช่ไหมครับผม ส่วนอันนี้ เป็นอันนี้จำชื่อไม่ได้หรือว่าเป็นรู้สึกเป็นฮีโร่ที่ บาคุโกไปฝึกงานใช่ไหม อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นแกนโทริโน่ได้มา2ใบเลย เยอะไปปะเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นอีดะใช่ไหมอีดะในร่างแบบที่เขาเป็นฮีโร่ใช่ไหมแต่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกพี่เบนได้นะครับผมที่ช่องด้านล่างนี้นะครับอ๋ออันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ใครเป็นแฟนบาคุโกบ้างเนี่ย มากันเยอะเลย คนนี้ชื่ออะไรนะเนี่ยจำไม่ได้อะ ที่เขาแบบสามารถสร้าง เป็นอัตลักษณ์ที่แบบสร้างของมาจากไขมันของตัวเองใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแกนโทริโน่แล้วโอ้ได้มาเยอะมาก อันนี้เป็นตัวที่ใช้ไฟฟ้าโอ้ อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับแล้วบางทีแบบพี่เบนจะจำชื่อตัวละครได้หมดเพราะว่า My Hero นั้นมีชื่อตัวละครเยอะมากนะครับผมโอ้แต่ดูแบบตัวนี้น่าจะเป็นตัวร้ายนะดูหน้าสิ และสุดท้ายนี่ก็เป็นโอ้นี่ได้มา3ใบเลย เนมาตะ จอมลามกโอ้โห มีอะไรเอ่ยอีกบ้าง อ้าวโหอันนี้ไม่ธรรมดาครับเป็นเข็มกัดอันใหญ่มากปกติเข็มเราจะเป็นเข็มแบบเข็มกัดเล็กๆใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเข็มกัดที่แบบ สามารถทำเป็นแบบตั้งได้อย่างเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยจะมีแบบตั้งได้อย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นแบบรวม ตัวกันตัวดังๆ6คนนี่โอ้ใหญ่มาก ไม่รู้จะแจกอันนี้ดีหรือเปล่านะ อันต่อไปเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าสแตปมั้งสแตปยาง ของเดกุ สวยนะนี่ชอบ โอ้นี่มีเข็มกัดอีกถุงนึง วางไว้ก่อน อันนี้เป็นอะไรนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งผ่านไปแล้วเป็นตัวร้าย อันนี้ก็เป็นคิริชิมะ อิจิโร่ ตลักเขาจะเป็นประมาณแบบว่า ทำให้ตัวแข็งใช่ไหม มีอะไรอีกอ๋ออันนี้เจอนี่ละ อันนี้เพิ่งได้มาหมาดๆเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วก็มีการแบบ ขายไปบ้างนะเพราะว่าบางทีมันได้มาซ้ำเยอะเกินไปที่บ้านก็ไม่มีที่ตั้งโชว์นะครับผมนะฮะแต่เสียดายได้แบบได้มาไม่ครบอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแบบกรอบรูปและด้านบนนี่ก็จะเป็นแบบเป็นผ้าวัสดุแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบ สามารถเอาไปติดห้อยกับตะปูเป็นกรอบรูปได้นะครับผม อันนี้ก็จะได้มา รู้สึกว่าจะได้บาคุโกเนี่ยมา2อันนี่บาคุโก2อัน นี่ครับผมนี่จะเป็นรางวัลพิเศษอันนี้ดี ส่วนอันต่อไปโอ้โหนี่น้องเดกุเนี่ยตอนได้มานี่แซดมากได้มา3อัน ตอนแรกนึกว่าได้มาอัน2อันก็พอแล้วใช่ไหม แต่เสียใจอย่างหนึ่งก็คือแบบไม่ได้ของโชโตะมาไม่งั้นก็จะแบบ ครบชุด3อันเลยนะฮะ แล้วก็สึกมันจะมีแบบอันที่เป็นแบบภาพรวมตัวละคร3ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ครับผมแต่อันนี้จะเป็นแบบใส่มาในซองมือเป็นมือหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นกับขาตั้งนะขาตั้งเวลาก็วางเราก็จะวางเท่ๆอย่างงี้ ไป วางเท่ๆใช่ไหมแต่เป็นขาตั้งกระดาษนะก็วางไว้เฉยๆแต่อย่าไปขยับเขยื้อนเยอะเพราะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ แต่ การสะสมของพวกนี้นี่ต้องถือว่าต้องบอกว่าต้องมีพื้นที่เยอะๆเก็บเหมือนกันนะบางทีก็เก็บเนี่ยอย่างเห็นทั้งหลังเนี่ยพี่เบนก็จะเก็บใส่ลังเต็มไปหมดเลยมีของเล่นหลากหลายเรื่องบางชิ้นสินค้าเบาเราก็ไปขายบ้างนะครับเพื่อให้ทุนหมุนเวียนกลับมาจะได้ไปซื้อของเล่นอื่นต่อนะครับผมอันต่อไป มาดูกันบ้างมีอะไรอีก โอ้อันนี้เป็นเสื้อ ลาย เล Villain Legend Villain หรืออ่านไม่รู้อ่านถูกป่ะ League of Villain โทมุระชิกะลากิโอ้นะ นี่ก็จะเป็นแบบตัวอัตลักษณ์ที่สามารถไปจับใครแล้วคนนั้นก็จะแบบสลายไปเป็นตัวร้ายที่สุดของเรื่องละแต่จริงๆแล้วพี่เบนชอบตัวละครตัวนี้นะเขามี story ที่มันแบบ น่าสงสารอ่ะ ถ้าปัจจุบันถ้าดูถึงน่าจะเป็น SSR นะเราจะรู้ว่าเขา ถูกพ่อแม่รังเกียจพ่อ นะครับผมแล้วก็ เหมือนพ่อแม่กีดกันนะแล้วสุดท้ายวันหนึ่งก็พลังเขาก็ถูกตื่นขึ้นมาเป็นพลังที่ไป จับใครก็ทุกคนก็แหลกสลายไปหมดเงี้ยครับผมนะฮะทำให้เขากลายเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ล่อนเล่จน ไปเจอกับ คนตัวร้าย จำชื่อไม่ได้ละบอสของเรื่องที่ใช้ All for One นะฮะก็เลยทำให้เป็นขั้วตรงข้ามกับเดกุที่เป็นผู้สืบทอดของออนไมที่ใช้ One for All วันนี้ถือว่าสวยเหมือนกันแต่คิดว่าพี่เบนซ์ใส่ไม่ได้แม่งตัวเล็กมาก น่าจะเก็บไว้ให้น้องๆใส่นะ ตัวต่อไปก็เป็นเสื้อเหมือนกันครับผมนะฮะเสื้ออันนี้เป็น นี่อ่านคำเดิมเลย League of Villain ฮิมิโกะโทกะนี่ฮิมิโกะโทกะนี่ครับผม ฮิมิโกะโทกะ ไกลๆ นะฮิมิโกะโทกะนี่ก็น่าจะเป็นน้อง นะที่ใช้วิชาสูบเลือดนะ แต่จริงๆแล้วเป็นตัวละครทุกตัวที่เป็นตัวร้ายอ่ะมันเป็นตัวละครที่น่าสงสารหมดเลยแหละใช่ไหม แต่ว่าก็มีหลายคนนะที่ชอบปกติถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาจะชอบตัวละครอนิเมะที่เป็นพวกพระเอก แต่เดี๋ยวนี้โลกมันสังคมมันเปลี่ยนไปคนเราคนชอบบางทีก็มีเชียร์ตัวร้ายด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะ character เขาชัด อันนี้ จะเป็นกึ่ง ตัวร้ายก็ไม่ใช่เพื่อนพระเอกก็ไม่ใช่นะดาบิ League of William Villain นี่ครับผมดาบิก็นี่เป็นเสื้อดาบิดาบิเป็นผู้ใช้น้ำแข็งนะครับโห ถ้าไม่ว่า spoil กันก็คือดาบิก็คือพี่ชายของโชโตะนะครับผม โชโตะ เป็นผู้ใช้น้ำแข็งเหมือนกันแต่จะเป็น น้ำแข็ง ไม่ใช่เด็น้ำแข็งเป็นผู้ใช้ไฟเหมือนกันพูดผิดเป็นผู้ใช้ไฟเหมือนกันแต่เป็นไฟ สีน้ำเงินโชโตะจะเป็นไฟสีแดงเหมือนพ่อเขา ต่อไปก็มาดูกันว่าเข็มกลัดที่พี่เบนเก็บสะสมเรื่อยมาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างโอ้มาอันแรกเลยเนี่ยแต่เนี่ยจะเป็นอิดะคุงนี่เนี่ยนะครับผมอิดะคุงกำลังวิ่ง ต่อเป็นไปนี่ก็เป็น นี่ อันนี้ตัวจำชื่อไม่ได้ นี่ตัวใช้ไฟฟ้าอ๋อ อีดะนี่จะเยอะหน่อยนะอันนี้เป็นอันเล็กนี่น่ารักมากเลยนะเนี่ย นี่ต้องส่องประมาณตรงนี้ตรงนี้เป็นแสงสะท้อน โอ้อันนี้เป็น นี่ก็น่ารักอันนี้เหมือนเป็นแบบใส่ชุดญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ฮะบาคุโก สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของโอชาโกะนางเอกของเรื่องนี้ก็นี่เลยลายละนักน่ารักครับผม อันนี้อีดะอีกแล้วแต่เป็นอันใหญ่ อันนี้จะเป็นอันเล็กนี่สังเกตไหมครับว่าอันนี้คือเข็มกลัดไซส์ใหญ่นะครับผมแต่เราก็จะไปเทียบกับตัวที่มันใหญ่กว่า นี่เห็นไหมไอตัวนี้จะใหญ่กว่ามากเลย ประมาณสัก4 เท่าได้มั้งนะแต่ข้างหลังอันนี้จะเป็นแบบกัดได้อย่างเดียวแต่อันนี้จะแบบวางเป็นขาตั้งได้ อันต่อไปบาคุโกอีกแล้วนี่นะบาคุโก สังเกตไหมครับว่าพี่เบนซ์จะ ยังหาโชโตะไม่เจอเลยซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเผลอขายไปแล้วก็เป็นได้แล้วก็ออกไวมากเพราะว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับผมนะฮะ อันนี้มาเป็นคู่เลยนะครับ นี่ และนี่คือตัวละครนักเรียนสาวที่พี่เบนซ์ชอบที่สุดครับผมกับน้องซูยุฟลอปปี้ที่เป็นแบบอัตลักษณ์ของเธอคือกบนะครับผมซึ่งเวลาได้น้องฟลอปปี้มาก็จะเก็บไว้ อย่างละอัน ตลอดนะฮะ จริงๆน่าจะมีสักลังอ่ะอยู่ในตรงนั้นแหละนะ แต่ว่าวันนี้เอามาให้ดูลังหนึ่งก่อนนะฮะในลังนั้นจะมีฟลอปปี้เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบนี่ เป็นเข็มกลัดใหญ่ของเดกุ ไอ้น้องคนนี้จำชื่อไม่ได้เป็นแบบอัตลักษณ์ล่องหน อัตลักษณ์ล่องหนแต่รู้สึกว่าใน หนังสือการ์ตูนหรือในมังงะเนี่ยจะเห็นเขามีคน spoil มาว่าได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของเธอแล้วนะ พี่ก็ยังไม่รู้เพราะพี่ไม่ได้อ่านมังงะจะเน้นแบบดู แอนิเมชันมากกว่าเพราะแบบชอบความตื่นเต้นนะอยากลุ้นไปเรื่อยๆไม่อยากรู้ล่วงหน้านี่ ก็จะเป็นเดกุ อันต่อไปเป็นเดกุแล้วเนี่ยอยากจะโดน smash กันสักหน่อยไหม เจอฟอปปี้อีกแล้วนี่นะครับผม น้องกบเรียกว่าน้องกบ อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดของเดกุในชุดนักเรียน นี่เป็นชุดฮีโร่นี่ โหอันนี้ก็จะเป็นอันใหญ่มากแต่ถึงอันนี้จะใหญ่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าอันนี้ มันจะใหญ่ไปไหน นี่ก็จะเป็นโอชโกะแล้วครับผม เยอะมาก เป็นว่าจะโชว์ให้ครบทุกอันนะครับที่มันอยู่บนโต๊ะนี้นะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่ชอบใช้เลเซอร์นี่เลเซอร์มาจากหน้าท้องพอใช้เลเซอร์เสร็จก็จะปวดท้อง นะครับคือถ้าไม่ใช่แบบตัวละครหลักเนี่ยจำชื่อไม่ได้หรอกนะ อิดะคุง จิโร่เคียวกะนี่มีชื่อบอกนี่ แต่นี่ก็จะเป็นอัตลักษณ์ในการใช้หูไฮแจ็คแบบ เหมาะมากกับการเป็นพวกฮีโร่แบบสอดแนมนี่ส่วนนี้ก็เป็น อิดะคุงอีกแล้วครับอิดะจะเยอะมาก นะฮะ หัวหน้าห้อง นี่โอชโกะ อันนี้ก็จะเป็น ซูยุจังนี่คือทั้งจริงๆถ้าจบจาก EP นี้แล้วพี่เบนก็จะว่าจะไปหาพวกก็เรียกว่าอิตาแบ็กอะอิตาแบ็กที่สาวๆ เขานิยมกันเอาไปกัดเข็มกัดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆได้มาอันนึงแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าเอาไปติดเข็มกัด โจโจ้รักข้ามศตวรรษเดี๋ยวเอามาให้ดู วันนี้ก็จะเอามาติดอันนี้ นะฮะนี่ฮะพี่เบนก็สะสมหลากหลายนะฮะ ถือว่าอันนี้ก็ได้มาประมาณสัก100-200 บาทรวมส่งมั้งตอนนั้นมีเด็กเขามาปล่อยในกลุ่มของเล่นพี่เบนก็เอฟไว้นะฮะตามกระแส วัยรุ่นนะครับผมนะ อันนี้ก็สะพายไว้ตรงนี้เลย ต่อไปเป็นเข็มกัดเดกุเช่นกันอันนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีดะคุงในชุดนักเรียนฉากนี้น่าจะเป็นแบบตอนที่กำลังแข่งคัดเลือกมั้งหาแชมป์ปีหนึ่งอ่ะ นั่นแหละเด็กหัวร้อน แล้วเป็นเนี่ยส่วนนี้น่าจะเป็นพวงกุญแจเด้งได้ดึงๆของโอชาโกะนี่นางเอกของเรื่อง นะครับผม อันนี้เป็น บาคุโกเหมือนกัน แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าวางบางอันเนี่ยเราก็จะอยู่ในถุงสภาพแบบมือหนึ่งซึ่งแบบบางทีได้มาเนี่ยพี่มันก็จะเก็บไว้แบบนั้นเลยนะครับส่วนไหนที่มันอยู่นอกแพ็คก็จะเก็บไว้อย่างนั้นเลยเช่นกัน ในอนาคตถึงบอกว่าจะซื้ออีตาแบ็คมาใส่เพราะว่าไม่อยากให้มันแบบ มีริ้วรอยหรือว่าบุบสลายไปมากกว่านี้นะครับผมนะฮะ อันนี้อันจิ๋ว แต่ว่าอันไหนที่ รู้สึกว่าไม่ เราไม่ได้แบบเป็นเมนตัวนี้ก็อาจจะเอาไป จำหน่ายจ่ายแจกออกไปบ้างนะครับผมรวมถึงวันนี้ก็จะมีกิจกรรมแจกเข็มกัดนะครับผม2รางวัลรวมถึงรางวัลพิเศษนะครับอันนี้จะเป็นโอชโกะใน ชุดฮีโร่นี่ ในรู้สึกในซีซั่น5เธอจะได้ชุดฮีโร่ใหม่แล้วนะครับผม <laughs> ก็เป็นชุดฮีโร่ที่ดัดแปลงมาจากชุดเดิมนะฮะส่วนสาเหตุจะเป็นยังไงทำไมจะต้องไปเปลี่ยนชุดด้วยอันนี้ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะ ไม่ละสาวเซ็กซี่ของเรื่อง นักเรียนอะไรก็ไม่รู้เซ็กซี่ขนาดนี้ นี่เป็นอีดะคุงครับผมหัวหน้าห้องของเรา นั่งอยู่หน้าห้องด้วย อ่ะอีก3อันละ นี่สวยน่ารักดี อันนี้มาคู่กันนี่ครับผม โอ้แล้วนี่คือ พาไปไม่ได้เลย อันนี้ยังไม่เคยมาต่อเลยอันนี้จริงๆเอามาจากกล่องแต่เมื่อวานซืนละ เป็นสแตนของโชโตะนี่ครับโตะ โคตรเท่เลย วางมันจะเห็นไหม เห็นไหม เป็นนับว่าเป็นตัวละครที่แบบได้รับความนิยมสูงจากสาวๆอาจจะเป็นเพราะว่าลุคที่ว่าเท่แล้วก็ดูแบบ บางทีดูบางฉากก็ดูน้องก็จะดูต้องๆหน่อยนะ บางทีแบบดูเหมือนไม่ทันคนน่ะ นะครับผมอ่ะ ครั้งนี้เราก็มาเปิดกล่องกันจนหมดแล้วครับผมนะฮะ อ่ะอย่าลืมดูตัวนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง โอเค ครั้งนี้เราก็มาเปิดกล่องกันจนครบแล้วครับเกี่ยวกับของสะสม My Hero Academia ของพี่เบนซ์อ่ะฮะแล้วก็มาถึงในเรื่องการกติกากิจกรรมแจกของรางวัลกันบ้างดีกว่า กิจกรรมพี่เบนซ์บอกว่าจะแจกของรางวัล2รางวัลได้แก่เข็มกลัด2รางวัลและรางวัลพิเศษ1รางวัลรางวัลพิเศษขออุบไปก่อนยังไม่ได้เลือกแต่ว่า รางวัลของวันนี้ที่จะแจกก็คือเข็มกลัดนะครับผมของ ขอเลือกนิดนึงนี่ ใครดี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  อ่ะรางวัลแรกเลยให้เป็นสินค้ามือหนึ่งเลยที่อยู่ ในถุงนะครับผมเป็นเข็มกลัดของบาคุโกนะครับผมนี่นะฮะ ส่วนรางวัลที่2อันที่2เป็นใครไม่ได้นอกจากน้องเดกุนะครับเป็นอันนี้ละกันนะครับผม ส่วนกติกาการได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับผมก็ เอาเป็นยังไงดีนะอ่ะโอเคเอาง่ายๆดีครับเหมือนช่วง EP 1 ก็คือ ให้ทุกคนกดติดตามช่อง Maindom Anime แล้ว บอกเหตุผล ถึงตัวละครที่ชอบนะครับผมว่าเราชอบตัวละครในเรื่อง My Hero Academia เป็นใครพร้อมเหตุผลว่าเพราะอะไรในช่องด้านล่างนี้นะครับผม พี่เบนก็จะจับแจกรางวัล2รางวัลโดยสามารถที่จะติดตามการประกาศผลได้ที่เพจ Maindom Anime ภาษาไทยขีด Maindom Anime ภาษาอังกฤษนะครับในวันที่ ในวันพฤหัสหน้าวันพฤหัสหน้าวันอะไรนะ วันพฤหัสหน้า นะครับผมในวันที่ 14 เมษายน ศ. 2565 นะครับผมนะฮะ ส่วนว่าจะประกาศผลกี่โมงก็ รอดูติดตามว่า จะคลิปจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับผมส่วนรางวัลพิเศษ พี่เบนซ์ขอแจกเป็นไอตัวนี้แล้วกันนะ ไหนๆก็ได้มาเนี่ยอันนี้แล้วกัน เป็น กรอบรูปภาพนะครับของน้องเดกุอันนี้ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่นะครับผมถ้ามีการซื้อขายกันก็ตกอันละ 200-300 บาทเลยนะครับผมด้านหลังนี้ก็จะเป็นนี้ถามว่ารางวัลพิเศษจะได้ยังไงอันนี้ต้องขอนิดนึงนะครับผมรางวัลพิเศษจะได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ถึงสัก20คนละกันถ้ามีถึง20คนพี่เบนก็จะทำการแจกรางวัลพิเศษครั้งนี้กันนะครับผม เสียเวลากันมามากนะครับผมเราก็ รีวิวกันจบเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่กับ EP ต่อๆไปนะครับวันนี้ ลาแล้วครับสวัสดีครับ